สำลีสำลีดาสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนายเอฟ Setsuna Kawaguchi อีกเช่นเคยผมกับเกม Minecraft ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ครั้งที่แล้วเราติดเมืองใช่ไหม ใช่ เฮ้ย อะไรโว้ย creeper มึงระเบิดอีกแล้วนะ เปิดมาก็ตายอีกแล้วระเบิดใกล้ๆซะด้วยหมี โถ่เอ้ยของหายหมด กำ เปิดมาไม่ทันไรตายซะแล้วเวนสงสัยต้องกลับไปหาของละ นั่นอยู่ในเมือง โถ่เอ้ยของที่เราอุตส่าห์ฟาร์มมา กำ อยู่ในอยู่ในเมืองหมดเลย แถมยังไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนกำเอ้ย ทีนี้แหละซวยของจริงของที่เรามีก็หายหมด กำเอ้ย นี่ต้องวิ่งหาอีกแล้วสินะ ไอ้ creeper อย่ามา ตัวแสบเฮ้ย วิ่งตัวแสบจริงๆอย่าไม่เอาไม่เอาอย่าระเบิดใส่ตูดตรงนี้ใช่ไหมอย่าเพิ่งยิงมานะ ยังไงเจอแล้วเจอแล้วของของเรา creeper อย่าเพิ่งนะอย่าระเบิดของหายมันนะ อืม เกาะเหล็ก ทองเศษทองเศษของเพียบเพียบ โอ้โห ดังอืม ใส่ของให้พร้อมก่อน อย่าเพิ่งมานะ ไม้เราก็ไม่มีกำเอ้ยของเรายังโชคดียังอยู่ครบ ขาดแค่เออ ไอ้นั่นอยู่ไหน pickaxe ของ pickaxe ที่เราที่ที่หลุดมือเราไปไหนอยู่ไหนวะเนี่ย โชคดีนะที่ของไม่ค่อยของไม่ค่อยพัง แต่ขวานเราจะพัง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ part ที่แล้วเราก็มาอยู่ที่เหล็กใช่ไหม เรามาอยู่ที่นี้ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งเลย หนึ่งเลยก็หาของกันเรื่อยเปื่อยนะฮะ สองเราก็ต้องหาของอีก เพราะ ว่าผมก็ยังไม่ได้วางแผนที่จะไปที่จะไปพวกที่อื่นเลย ยังไม่ได้วางแผนไปหา biome อื่นเลยซะด้วยซ้ำ เพราะนั่นเหรอซีรีส์นี้มันเล่นชิวๆครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ Ender Ender Dragon คงไปไหนคงไม่คงไม่ไปไหนหรอกมันก็รอเราอยู่ที่เดิมมันแหละ บอกแล้วว่าซีรีส์นี้เล่นชิวๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเคลียร์ Ender Dragon ก็แค่เราใช้ชีวิตแค่เราใช้ชีวิตแล้วเตรียมของให้พร้อมก็ไปก็พอแล้วถ้าหากว่ามีเอ็นถ้าหากว่าถ้าหากว่าตอนนี้กลางคืน เราจะได้ฟาร์ม Ender Ender Pearl กันมาฟาร์มล่วงหน้าแหละ เพราะอะไรนะเหรอ หนึ่งเลยถ้าการฟาร์มกับฟาร์มไว้ล่วงหน้าก็ดีจะได้ของมีของครบ จะได้มีของครบ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาฟาร์มเยอะ บางเกมการฟาร์มแบบบางเกมการฟาร์มผมก็ชอบนะ แต่บางเกมการฟาร์มการฟาร์มที่มันได้ของเร็วๆผมก็ชอบนะ แต่แต่ว่าบางเกมที่ต้องต้องใช้ดวงโคตรเยอะบวกกับดวงโคตรเกลือผมก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม เพราะถ้าผมเพราะเพราะเพราะไอเกมที่ใช้ดวงที่ใช้ดวงในการที่ใช้ดวงในการในการฟาร์มนี่ ผมบอกเลยว่าต้องใช้เวลานาน กว่าจะได้ของที่เราต้องการก็ต้องใช้เวลานานพอควร และอีกอย่างนึงนะตูจะออกจากที่นี่ อ๋อฐานแล้วก็ตุอ๋อฐานก็ขุดเยอะแล้วเพราะมีเหมืองเพราะมีเหมืองอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ อ้ออีกอีกอย่างหนึ่งนะที่อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกทุกท่านการมีเหมืองการมีเหมืองใกล้บ้านมันก็ดีไปอีกแบบมันก็ดีของมันไปอีกแบบหนึ่งก็คือ หนึ่งเลยเราต้องได้ฟาร์มไปเออไป ไป ออกไปโอ้ย นั่นแหละตรงไปตรงไปเลยดีมากไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตัว เฮ้ยออกไป โอ้ยโอ้ยนั่นแหละดีมาก เฮ้ยมาละมาละ เฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละดีมากอย่าขึ้นมาอีกเลย ลงไปนั่นแหละดีแล้วอย่าขึ้นมาไอ้พวกซอมบี้เวน ฮึบ เอ๊ะ ฮ่า ไป อืมอืม จะได้ขุดเหมืองอย่างสบายๆสักที สะสมของให้พร้อม สะสมของให้พร้อมเสริมทรัพย์เข้าตัวให้พร้อม ยิ่งมีทรัพย์สินมากเท่าไหร่ยิ่งดี ฮึบอืมฮึ มันมาละ ไอ้แซกไอ้โครงกระดูกมันมาอีกแล้วสินะ เออเออเออ ฮึบ ถ่านก็มีขุดเยอะประมาณสักสามสี่แสกแล้วมั้งเนี่ย ที่ดีถ่านเยอะจนน่าตกใจ แถมเราแถมอันตแถมก็ยิ่งมีอันตรายขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นด้วย จากการขุดเหมืองพระอาณาจักรตกไปตายง่ายๆไงล่ะ อืม ขุดก็เข้าไป ขุดให้เยี่ยน มีของเยอะมีของเยอะอะไรยิ่งดี และก็ต้องแต่ก็ต้องคำนวณถึงเรื่องความปลอดภัยของการขุดด้วยเพราะไม่งั้นเราจะได้ตายเราจะได้ตายจากการขุดแน่ๆเพราะเพราะ creeper เพราะไอ้ creeper มันก็ชอบแบบบึ้มตูด โอ๊ย ยิงทำไมเนี่ย อ๋อขาลังตัวนี่เอง ไป ขอบคุณมาก ที่เราต้องไปไม่อยากขึ้นมาอีก ตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดตรงจุดตรงจุดที่เราเคยขุดนั่นคือเพชร มันต้องมีเพชรสักเม็ดสินะ มันต้องมันต้องมีเพชรสักที่สินะที่เนี่ย เราเราตัดตั้งแต่ที่เราเคยขุดไปแล้ว ตรงนี้เฮี้ยนต้องล้างให้เฮี้ยน ต้องล้างให้เฮี้ยน แล้วก็ตรงนี้อย่าเพิ่งขุดเพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นเราจะเสียแพลตฟอร์ม อีกอีกอืม เอาละ หวังว่าเราจะได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วมั้งนะ เยอะมากเลยแหละ ฮึบ ตรงนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ หินช่วยหน่อย โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า อึ๊บ เราจะขุดกลับไป ให้ได้เยอะๆ จะได้ไม่ต้องพะวงมาพะวงเรื่องเหล็ก ไม่มีใช่อีกต่อไป ซอมบี้ชอบต่างหน้าชอบตีต้องมาต้องมาหาตัวอีกแล้วสินะ แต่ก่อนที่จะกลับไปขอคุยก่อนเอาเฮ้ยอือหืออ๋อ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งหยุดก่อนอานนท์ เราคุยกันได้อานนท์ ไออานนท์ โอ้ย โอ้ย เออนั่นแหละดีมากยิงยิงเลย เฮ้ยอย่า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 ชิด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  เออนั่นแหละลงไป มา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 อยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หืมต้องหาทางกลับต้องหาทางกลับทุกคน อืม ต้องหาทางกลับเพื่อข้างบนโอ้ยโอ้ยไปตายซะ ขึ้นข้างบนเร็วเร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้า อึ๊บ เน่เน่ลองมาอีกแล้ว รีบขึ้นรีบหาทางขึ้นไปดีกว่าตู้ ตรงนี้อยู่ไม่ค่อยได้แล้ว ว่าแต่ทางขึ้นไปตรงไหนเนี่ยอย่าว่าเราลงอีกแล้วนะ ตามคอนเซปต์เดิมจริงๆด้วยลงอีกแล้วครับท่าน ลงไม่พอ เฮ้ย ต้องหาทางกลับขึ้นไปให้ได้ ไปหาไปเอาของทำของก่อน ฮึบ ทางขึ้นเราอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่แต่มีแต่ทางมีแต่ทางแยกที่เราเคยที่เราเคยปักไฟปักไฟไว้ มีทางออกใช่ไหมครับ ถ้าไปทางออกแล้วก็ช่วยช่วยเปิดเพิ่มเผยแสงไฟด้วยไม่ใช่ทางออกวีน ไม่ใช่ทางออกไปเลย อือเลิกถือโลกก่อน อึ๊บ แล้วก็ตอนนี้ทางตอนนี้ทำไมตอนนี้ทางโมแจงเขามีการมีการมีการแจ้งมีการแจ้งข้อความไปทางผู้ใช้ผู้ผู้ใช้พวกผู้ใช้พวกโมแจง ไอ ดี ทุกท่านนะผมให้เปลี่ยนให้ ให้ย้ายโอนโอนย้ายมาใช้ ไอ ดี ของ Microsoft แทนนะผมเพื่อที่เพื่อที่จะได้เชื่อมต่อกับเกมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะผม นะฮะสำหรับคนที่ นะคนที่ใช้ ไอ ดี ของโมแจงอยู่ครับผมตอนนี้โมแจงเขาส่งเขาส่งข้อความมาให้แล้วนะครับผม นะฮะเขาส่งข้อความ แจ้งเรื่องการโอนย้าย ไอ ดี จากโมแจงไปไปเป็น Microsoft Microsoft ไอ ดี ครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้ทำไปแล้วล่ะ ก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะก่อนที่จะอัดอ่ะนะ ฉะนั้นแล้วเพื่อเพื่อเป็นการสะดวกขึ้นทำไว้ดีกว่านะผม กลับบ้านแล้วคิดถึงบ้านจังเลย บ้านที่มีแต่ต้นไม้ต้นไม้และต้นไม้ และตอนนี้ก็กลางคืน เอาของเอาของไปเผาแล้วไปนอนดีกว่าตู อึ๊บแล้วก็ หนึ่งสอง เหล็กมีไหมไม่ค่อยจะมี สาม แล้วก็ไปอัดบล็อก เอาเอาเอาถ่านไปอัดบล็อก ทีนี้แล้วก็มีถ่านใช้ประมาณ ทีนี้เราก็มีถ่านใช้แล้ว มีถ่านใช้แล้วอึ๊บ ถ่านอัดก้อนไปอ่าก็เอาไปละเหล็กไปเผา ตัวนี้ เผาสองก้อน ยัดใส่ เอาถ่านเอาถ่านมาเอาถ่านมาอัดก้อนอีกที ได้ได้ถ่านได้อ่านบล็อกไปบล็อก เอาถ่านเก็บไว้ ส่วนทองอย่าเพิ่งเอาไปเผา ไปนอนกันดีกว่า ฮึบ เฮ้ย เหม็นเอ้ยมีพายุอีกแล้วเนี่ย ฮะพายุอีกเหรอ เฮ้ยสิ อัด นี่มัน นี่มันเช้านี่หว่า You can sleep only at night or during thunderstorm อ๋อตอนนี้เช้าแล้วนี่หว่า เช้าแล้วเช้าแล้วนี่มันเช้าแล้วนี่หว่า จำเอ้ย สะเท่าแล้วตู อึ๊บแล้วก็ เอามา เผาเหล็กเอามาเผาทองใหม่ เพราะ ทองที่ทองทองที่โลกปกติทางทองที่โลกปกติก็ขุดก็หาขุดได้ประมาณ ยากนิดนึงแต่ว่าในแต่ว่าที่นรกน่าจะหาง่ายนะทองเนี่ยก็แค่ขุดเศษทองแล้วก็รวบรวมเท่านั้นแหละ เหล็กของเราก็เพียบเลยจ้าส่วนหมึกหมึกส่วนหมึกเรืองแสงนี่เราไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะ อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าก็ได้ แต่เราขอเก็บไว้ก่อน ตรงนี้เอาพวกของเศษของมา กับมอนมา กระดูกเรามีสี่ หน่วยนี้กำลังเร่งเผา เพราะตอนเพราะตอนนี้เป็นเตาเพราะตอนนี้เป็นเตาเผาเตาเผาแร่ Blast Furnace ที่ที่ที่จะเร่งที่จะเร่งความเร็วการเผาแร่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งนะ ทำให้เผาแร่ได้เร็วขึ้น รวดเร็วทันใจ เอาล่ะทองตรงนี้จะทองตรงนี้จะได้แล้ว ขอบคุณครับที่ได้ แล้วก็ เสียบใส่ ทองสี่ห้าก้อน อืมเอาทองสี่ห้าก้อนทำอะไรดีแลกของกับพิกกลินดีไหม อืมแลกของพิกกลินแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ ต่อไปดูหน่อยสิสถานการณ์ที่นรก ขอไปดูนรกหน่อยเถอะ อ่า ต้นดูเลยต้น crimson อีกแล้วต้น crimson blaze อีกแล้วสินะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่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 หยุดก่อนก่อนพี่พี่เรามาทำธุรกิจกันดีกว่า พี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อนเรามาทำธุรกิจกันดีกว่าอ่ะ แล้วก็ อ่าไปเลย ไปเลย อืม ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูด โอ้ย ได้ไหมพี่ ได้ไหมพี่ส่งของมา ฮึบ โอ้ย ฮึบ โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ย อ้า ไอ้พิกกิ้นแบง มึงตีกู ตายอีกแล้ว ของทองตัว ต้องไปนรกอีกแล้ว วันนี้ทำไมตายปะทางฟ้าพาร์ทนี้ ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน โอ้โหกระจายหมดเลย หยุดก่อนไอ้บิ๊กกรินหยุดก่อน เออดูของต่อไปนั่นแหละดีมาก ของของตกอยู่ใส อุ้ย อือเก็บของเก็บของเก็บของก่อน ไม่ไม่ดูของเนี่ย ฮึบเอาละมีแต่อิฐ เดี๋ยวเพิ่งเอาทองก่อนนี้เอาให้มันเอาเอาให้มันเอ็นนั่นก่อน เฮ้ยหยุดหยุด หยุดก่อน โอ้ย ไม่ฟังเลยใช่ไหมไม่ฟังแล้วใช่ไหม ฮะขอของคืน โอ้ย เดี๋ยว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  พิกลินเวน พิกลินเวนเอ้ย กูจะฆ่าเบอร์ให้สูให้สูญพันธุ์ เพราะเหมือนฆ่ากู กูฆ่ามึงด้วยล้างบางพาพันกันแม่งเลยสง พิกลินเวน ดูแต่แม่ดูแต่มาแลกของดีๆมึงฆ่ากูอีกแล้วสินะ ได้ จัดเต็มเหนียวไปเลย จะได้ไม่ต้องมีใคร มามาแลกของมึงอีก ไอ้
พิกเกนเชีย มา เอาดวงตาของคืนไอ้พิกเกนแมนอยู่ไหน มาเนี่ยอยู่ไหนเขาก็อยู่ไหน
มา เออ อ่ะ ไป อืมอืม อืมอืมตายซะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเองไปอย่าพึ่ง ของของเรายังเหลืออยู่ไหม เอาละดูเหมือนว่าเราเสียของไปแล้วนะกับการโดนไฟลน เวน อืมอืม Nether brick โถยนึกว่าได้นึกว่านึกว่าจะมีโอกาสได้ ในได้ netherite สิ เหลือเหลือเหลือของอีกห้าก้อนก็พอได้นะ พี่พิกลินมาของหน่อยแต่อย่ายิงตัวนะ อ่ะ แล้วเข้า ผมขอมา อย่ายิงอย่ายิงตู เน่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  ปลาสามารถมีเหลือละ เหลือประมาณสองสองอันเท่านั้น เออ โถยได้ได้แค่ Nether ได้แค่อิด Nether เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเออนั่นแหละดีมาก ผมมา ขอบคุณมากไปไปละ อย่ายิงตู้ตู้แค่มาแลกของกับพวกเองอย่าไม่เอา ไม่เอาพรบคุ้มครองสัตว์ ดืดเอ้ย เฮ้ยเว้ยเว้ยอย่าอย่าเร็วเร็ว ตัวแค่มาเลยของเองโว้ยอย่ามาฆ่าตัวโอ๊ย บายบาย รองเท้าเราก็เสียไปแล้วไม่เอ้ยตัวก็เต็มตัวก็เต็มอีกตัวก็เต็มไปด้วยลูกศรอีกกำ แลกของแลกของพิกกี้มันก็คุ้มอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มชีวิตเลยเพราะอะไรน่ะเหรอหนึ่งเลยเราไม่ได้สวมเกราะทอง แถมทองของเราอ๋อมีอยู่ยี่สิบเก้าก้อนนึกว่าอันนั้นซะอีก อ๋อยี่สิบเก้าก้อนเหรอ แสดงว่าแลกไปถึงครึ่งสิเนี่ยเวยเลย แล้วก็ เอาละทำ กางเกงใหม่ก็ตู หายไปกับตา มันหายเพราะโดนลนไฟ อืม รองเท้าใหม่ด้วยอืม ไม่เอี่ยมอ่อง เหล็กตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเผาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมาก แลกกับ เอาละไปแลกอีกครั้งดีกว่าตู เออ เอ๊ะทำไมรออาหารไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับไมครับเนี่ยบั๊กอีกเหรอ อืม กว่าจะแก้หายได้สักที เอาละกลับไปแลกของกับพิกกี้ต่อดีกว่า เหล็กยี่สิบเก้าก้อนมาสิ ทองยี่สิบเก้าก้อนจะแลกได้ได้ได้อะไรได้ พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิง แลกของให้เสร็จก่อนอย่าพึ่งยิง เข้าใจ นี่คือธุรกิจ นี่คือธุรกิจ ที่เราต้องทำร่วมกันเข้าใจ เฮ้ยพี่อยู่นี่ มานี่อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวเข้า หืม soul sand อืมก็ดีจะได้เอาไปปลูก Nether ปลูกต้นปลูกต้น Nether wart ไฟชาร์จเอามาทำไม ยากันไฟขอบคุณมากแบบปลาซะด้วย เนี่ยเนี่ยชอบแลกของไกลๆ พอของพอของหายพอของหายก็ยิงใส่ ยายาหยุดก่อน นี่ทองเอาไป เอาไปเอาไปเยอะเลยเอาไปทำชุดเกราะทองนะ นะเข้าใจนะอย่ายิงนะ เออนั่นแหละส่งของมา เดี๋ยวเข้า อย่าโยนของอย่าโยนของทิ้งขว้าง เข้าใจ ฮึ อืม อืม ฮึบ มาเนี่ย แต่เข้าส่งของมา อืม ได้ได้แต่ crying obsidian กับ obsidian ทั้งนั้นเลยนี่หว่า กับหินดำอีกอืม ก็ได้ดีขอได้ของดีๆ หินดำโถ กับอิดเดเทอร์ ทิ้งของไว้ตรงไหนอีกเนี่ย เดี๋ยว กลับมารับของเร็ว ไหนอีไหนของที่เองทิ้งไว้ไหน Spectre Arrow ยังดีนะที่เองที่เองดรอป ขอบคุณครับ ไอ้ไอ้ เหล็กหมดแล้วทองหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยทองตรงเนี้ยเยอะๆเลยเนี่ยมี อ่ะ ของมาส่งของมาไอ้นั่นตัวตะค่าเอง หนังสือ Enchant Soul Speed ใส่กับรองเท้า กันไว้ก่อนเลย กันไว้ก่อนเลยเผื่อตัวเองเผื่อเองยิง เดี๋ยวเข้า เพชรชนะทองเหลือกี่ก้อน อืมฮึ Spectre Arrow ไว้ ไว้ส่งพิกัดไว้บอกตำแหน่ง Ender Pearl สองก้อนขอบคุณครับ ใยแมงมุม หืม นี่กี่ก้อนนี่ ต้องนั่งรอต้องต้องนั่งรอมันแลกเสร็จหรือเปล่าเนี่ย เอาไปแล้วก็ได้มั้ง เอาละ เพชรเอาละน่าจะต้องนั่งรอตรงนี้อีกนานเลยครับผม ฉะนั้นเราตัดไปที่ตอนมันแลกของเสร็จแล้วกันนะ เองชอบไปเองชอบไปแลกของตรงที่อื่นเนี่ย โซเอาละแลกของเสร็จแล้วสงสัยว่าคงไม่ต้องรอแล้วมั้ง เอาละฆ่าแม่ง หยุด หยุดแลกของเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะไป ขอบคุณครับที่ให้ของเยอะๆเลย Enchant Soul Speed หนึ่งเดี๋ยวถ้าถ้าได้ Soul Speed สองนะมาก็จะดีเหมือนกันจะได้วิ่งบนจะได้วิ่งบนบน soul sand ได้ดีขึ้น ขอบคุณครับที่ให้ผมแลก และอีกอย่างหนึ่งนะขอบคุณที่ตายเพราะตัวจะได้ไม่ต้องมาฆ่าพวกเองอีก อ่าบ้านสุขสันต์ บ้านสุขสันต์เปิดประตู และต้องและเข้านอน ได้หินคาย obsidian มาเก้ากับ obsidian อีกเจ็ดแล้วก็ยาอีกประมาณสอง soul sand ไว้ปลูก soul sand ไว้ปลูก แม่ได้ของดีจริงๆ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ของพวกแล้วก็หนังสือ enchant พวกยาพวกยาไว้ตรงช่องนี้ ยาตรงช่องนี้ พวกของก่อสร้างต่างๆเอาไว้นี่หินหินคอสที่ใช้ในการก่อสร้างด้วย แยกของ แล้วก็พวกบล็อกต่างๆนานาหินดำหินดำออกไค obsidian และก็ obsidian ไฟชาร์จอย่าเพิ่งเอา ender pearl ไว้เก็บไว้นี่ของสำคัญ spectral arrow เก็บไว้ก่อน หนังสัตว์ แล้วก็พวกหินดินกรวดต่างๆเก็บไว้ เอาละได้เวลาเข้านอนดีกว่า ถ้าก็แล้วก็ไว้ part แล้วก็ part หน้าไว้หาผมจะหาหาอะไรที่มันหาอะไรที่มันใหม่ๆครับผมนะฮะสำหรับสำหรับที่นี่ครับผม หาอะไรที่ผมหาหาอะไรที่ผมหาไม่ค่อยจะเจอนะผมใช่ครับ หนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่งเลยหมู่บ้านถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอก็ชิวไปสอง สองสถานที่ที่ผมไม่ค่อยจะรู้สถานที่ที่ผมรู้สึกว่าประหลาดใจ รู้สึกว่าประกาศตามากสุดครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของผมและไม่พลาดที่จะรับชมมันอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องของผมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ทุกๆท่านนั้นจะได้ติดตามความสนุกของพวกผมแบบไม่พลาดตอนแต่ไม่พลาดนะผม ผม ซึ่งคลิปของผมนั้นจะมาทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสามครึ่งนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ทั้งคลิปทั้งช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ทุกท่านนั้นจะได้ติดตามความสนุกจากช่องผมด้วยนะครับผมผมแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ เพจ Facebook ที่ใต้คลิปนี้ครับผม กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปกดกดเข้าไปกดไลค์เพจผมด้วยนะฮะ เพื่อที่ทุกท่านนั้นจะได้ติดตามความสนุกของผมด้วยครับผมก็ผมพูดไปแล้วนี่แล้วก็ แล้วก็ท่านจะได้ติดตามข่าวสารจากที่จากจากการจากการประกาศผมด้วยครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องบอกลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจการทำช่องต่อไปครับผม เจอกันครับลาก่อย สำลีดาสวัสดีครับถ่ายรูปแป๊บนะนอน นอน